สวัสดีค่ะ ไม่ได้รดน้ำสามวัน มาดูต้นไม้ โอเค ยังใช้ได้อยู่ ใช้ได้เพราะอะไร อันนี้เลยค่ะ ใบตองที่แห้งแล้ว แล้วก็ต้นสัก แล้วก็สารพัดใบไม้นานาชนิดนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอะไรอะต้นกล้วยที่เราตัดเครือแล้วอะค่ะ เราก็เอามาปลูกไว้ นี่ไม่รู้อะไร มีออกดอกเล็กๆ ไม่รู้ว่าเป็นเมลอนแคนตาลูป หรืออะไรไม่รู้ค่ะ เพราะว่ามีหลายเม็ดตรงนี้ที่เอามาโยนไว้ ตั้งใจโยน <laughs> แล้วก็ขึ้นจริงๆด้วย ขึ้นหลายต้น แต่ตอนนี้เหมือนจะเสียชีวิตต้นนี้น่าจะอยู่ใกล้กับอะไรอะโคนโคนกล้วยอะค่ะ โคนกล้วยเก่ามันเขามีความชุ่มชื้น เพราะว่าต้นไม้ชนิดแตงอะค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นแตงชนิดหนึ่ง แตงแคนตาลูปหรือแตงอะไรไม่ชัวร์ ไม่แน่ใจ พูดภาษาอังกฤษคำภาษาไทยคำไม่ดี รณรงค์การใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง เขาก็เลยมีชีวิตรอด แล้วก็มีมีดอกเล็กๆ สีเหลือง แต่ไม่รู้ว่าเป็นแตงชนิดไหน รอลุ้นกันต่อไป ถ้าไม่เสียชีวิตก่อน ส่วนน้องเงาะของเรา เงาะโรงเรียนนาสาร ก็ยังสมบูรณ์ดีค่ะ ส่วนนู่น ส่วนช่วงหน้านู้นก็กำลังเปิดสปริงเกิลอยู่ค่ะ น้ำในบ่อก็ไม่ค่อยแห้ง แห้ง แห้งไประดับหนึ่งอะค่ะ เป็นเม็ดนะเนี่ย จากตลิ่งอะลงไปเป็นเม็ดค่ะโอเค ต้นไม้ถือว่ายังสดชื่นอยู่ เมื่อวานไปดูกาแฟที่พาแม่ไปเที่ยว วันเกิดแม่คุณเอกเขา คุณเอกเขาก็พาไปนอกเมือง คุณแม่เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ตกใจกลัวหรอก เขาก็เป็นคนสายลุยอยู่ อันนี้ค่ะ กลับมากาแฟบ้านเราบาน บานไม่เยอะมาก แต่ก็โอ้ยผึ้งเต็ม มีผึ้ง มีผึ้ง เป็นผึ้ง ผึ้งตัวน้อยตัวนิด นั่นนะคะ ผึ้ง เพราะเขาจะมีกลิ่นหอมอะค่ะ เจ้าโรบัสต้าจะมีกลิ่นหอมที่เรียกแมลง แมลงเขาก็จะมา น้องอาจจะไม่ทำร้ายเรา ก็ไม่เคยโดนผึ้งต่อย แต่ว่า ป้องกันไว้ดีกว่า ถ้าเขาอยู่เราก็ถอยดีกว่า เจอน่า น่าจะเป็นผึ้งมิ้มค่ะ ตัวเล็กๆ ไม่ใช่ผึ้งหลวง ถ้าผึ้งหลวงดุร้ายอยู่ จริงๆเขาไม่ใช่ดุนะ แต่ว่า เขาป้องกันตัวเอง ว้าย ตัวนี้ น่าสนใจมาก กำลัง อ้าว ไปไหนแล้วล่ะ โอ้โห กำลัง โอ้ย หลายทางเหลือเกิน เห็นไหมคะ ไปไหนแล้ววะ ผึ้งน้อย ตื่นเต้น อันนี้เจอกันโดยบังเอิญ เรามาทางนี้ก็ เอ้า เขากำลัง กำลังกินเกสรหรืออะไรหรือว่ายังไง พอดี ไปละ บานไม่เยอะมาก แต่ว่า ก็ ก็บานนะคะ อันนี้ค่ะ โรบัสต้า แดดกำลังจ้าเลย บาน บานแทบทุกช่อเลย แต่บานไม่เยอะ ตามนี้เลยค่ะ ช่วงนี้ฝรั่งไม่ค่อยดก มีเริ่มห่อไว้มั่งแล้ว แต่ไม่ค่อยดก ห่อได้แค่ไม่กี่ผล อันนี้ด้วยค่ะ โอ้ย อันนี้ เหมือนจะโดน แมลง โอ้ มองไม่เห็น เพิ่งรู้ตัว <laughs> เหมือนโดนแมลงวันทองเจาะแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเช็คอีกทีนึง โอเค สวัสดีนะคะ